เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ไม่ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map ลูซิกนะคะ map นี้นะคะก็เป็น map horror ที่ให้เรานี่หาทางออกไปจากตึกร้างแห่งนี้นะ ซึ่งตึกร้างแห่งนี้นะคะ ก็จะมีผีเงาคอยดักฆ่าเราอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า map นี้จะมีความน่ากลัวแค่ไหนงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ถ้ามีคนอยู่ ช่วยตอบผมที ฮัลโหล โอ้ยทำไมที่นี่ มันมืดก็มืด แสงไฟก็มีน้อย ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยเหรอเนี่ย ดูเด้โอ้ยมืดตื้อๆเลย มืดแล้วยังวังเวงอีก เดี๋ยวนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนมีอะไรมาปิดตาฉัน เฮ้ย เมื่อกี้ อะเดี๋ยว ตัวอะไรฟะ มันเดินผ่านหน้าไป มันคือตัวอะไร น่ากลัวจะมัดเลยที่นี่มันมีผีด้วย ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ อะไรอีกล่ะเนี่ย รู้สึกว่าถ้าเกิดเสียงหัวใจของเราเต้นแรงๆเนี่ยนะคะ แปลว่าผีเงาอยู่ใกล้ๆเรานี้เองค่ะ และจุดแดงๆนี่นะคะ ก็คือเจ้าผีเงานั่นเองค่ะ เราก็ต้องคอยระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันน่ะจะเพ่นพ่านคอยดักฆ่าเราอยู่นะ เห็นผีต่อหน้าต่อตาฉัน รีบเห็นดีกว่า คืนอยู่ตรงนี้ชิบหายพอดี งานนี้จะตายแน่ เอาล่ะ เราก็รีบหาของเลย หาคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง แล้วก็ขอความช่วยเหลือ มีไหมเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราจะสามารถ ส่ง SOS ไปขอความช่วยเหลือ มันเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ ต้องค่อยๆค่อยๆย่อง อย่าให้มันจับได้เป็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น ฉันกลายเป็นผีที่นี่แน่นอน เอาล่ะ ดูสิ มีคอมพิวเตอร์ไหม กลัวเฟ้ยดูมันเดินดิ โอ้โห เอาล่ะ แล้วเราก็นี่เลย ก้มโค้ง แล้วก็ค่อยเดิน มองเลยไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แสงไฟก็น้อย เอาล่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มันมาทางนี้ มันมาทางนี้ ทำไงวะ ชิบหายแน่ฉัน มันไปทางอื่นแล้ว มันไปทางอื่น ว้าย มันมาทางนี้ มันมาทำไมฟ้า โอ้โอ้โอ้เสาที่บังไว้อยู่ โอ้โห หลบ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  โอ้ย อุ้ย มันตาถั่ว โอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคน เมื่อกี้นี้ เหมือนมันจะจับได้แต่มัน ไม่เห็นใช่ไหม เนี่ย และเจ้าผีกล้องนี่นะคะ จะคอยจับเราจากการใช้เสียงค่ะ ถ้าเราเสียงดังปุ๊บ เจ้าผีกล้องนี่จะมาหักคอเราทันทีนะคะ และเราก็พยายามอยู่ที่แสงสว่างเข้าไว้นะ แต่ที่นี่ทำไมมันไม่มีแสงสว่างอ่ะ กลัว ตรงนั้นไงตรงนั้นไงแสงสว่างเอาแหละรีบวิ่งที่ มีแสง เหมือนมันจะตามเรามา แล้วคอมพิวเตอร์ไม่มีสักเครื่องเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูก่อน ต้องลงไปข้างล่างป่ะ เอาล่ะรีบเลยรีบเลยว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว เมื่อกี้เรานะคะเดินแล้วก็เสียงดังไปนิดนึงนะคะเจ้าผีนี่จับเสียงเราแล้วก็วิ่งมาทันทีเลยนะทุกคน อันนี้เราต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะ แล้วค่อยๆย่องค่อยๆย่องแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ฉันจะถึงปะเนี่ยดูดิมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี่ยอยู่ที่แสงสว่างเอาไว้ นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะเห็นเราหรือเปล่าเอาเฮ้ยไฟมันกระพริบกระพริบ มันมาแล้วดูดิ น่ากลัวจะมัดเลยครับทุกคน ดูดูดู เอาล่ะแล้วเราจะต้องรีบไปหาคอมพิวเตอร์ต่อครับแล้วคอมพิวเตอร์มันอยู่ตรงไหนฟะเนี่ยนั่นมันไปละ แล้วเราก็รีบไปหาเลยคอมพิวเตอร์ มืดตื้อเราต้องรีบไปที่แสงสว่างนั่นไงเจอแล้วตรงนั้นแหละอุ้ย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  อยู่แสงสว่างเอาไว้มันแค่เดินผ่านไปเฉยๆมันมองไม่เห็นเรา นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอแล้วหนึ่งเครื่อง อันนี้เราก็รีบเลยครับใช้คอมพิวเตอร์ ขอความช่วยเหลือ SOS เอาเครื่องคอมพิวเตอร์รวนครับมันเขียนอะไรอ่ะ เหมือนนะมันต้องการให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับทุกคนอ้าวเฮ้ยมีเกมขึ้นเฉยเลยโอ้โห และให้เราทำอะไรอ่ะ อันนี้เราก็กดเลยข้อแรกอ๋อ ให้เราเล่นเกมเหรอเวลาอย่างนี้ให้เราเล่นเกมโอ้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีส่งข้อความ เราเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องคอมพิวเตอร์รวนครับผมแล้วผมจะต้องทำยังไงต่อ อันนี้นะคะเขาก็ให้เรานี่หาคอมพิวเตอร์นะคะทั้งหมด3เครื่องด้วยกันนะคะแล้วก็ไขปริศนาค่ะอุ้ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆนี้นะคะทุกคน กลัว กลัวครับรีบเห็นดีกว่า ใช้เสียงปุ๊บมันก็วิ่งมาหักคอฉันทันทีเลย เราต้องค่อยๆค่อยๆนั่นมันมาใกล้ๆแล้วมันมาใกล้ๆแล้วอยู่ที่แสงไว้ เสียวเว้ยเอาล่ะแล้วเราก็รีบเดินเลยครับมืดก็มืดมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไงนี่ไง โอ้โห เดินผ่านต่อหน้าต่อตา ดูดิดูดิดูดิเราต้องค่อยๆย่องวิ่งนี่เสียงดังมันก็มาหักคอเราทันทีเลยเราต้องอย่าใช้เสียงเด็ดขาดเลยนะครับทุกคน เร็วเราต้องรีบหาคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ เล่นยากพอสมควรเลยนะ เพราะว่าที่ตึกแห่งนี้นะคะ แต่ละที่เนี่ยเหมือนเป็นเขาวงกตนะคะ พอเราวิ่งมันก็จะมีเสียงนะคะ และเจ้าผีนั่นก็จะคอยตามเสียงเรามาทันทีเลยนะ และเราก็กลัว เดินก้าวไปไม่ถูกเลยนั่นมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ข้างหลัง อยู่แสงอยู่แสงมันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเราต้องอยู่นิ่งๆอย่าเดินและอย่าขยับเด็ดขาดโอ้โหมันผ่านไปละ จังหวะนี้แล้วเราก็ค่อยๆเดินโอ้โหที่นี่มืดก็มืดทางก็เหมือนเขาวงกต มองอะไรไม่เห็นเลย เราต้องหาคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนั่นเจอแล้วครับ คอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่ง หลบที่แสงก่อนโอ้โหวิ่งแต่ละทีนี่ใช้ความยากลำบากมากต้องอย่าใช้เสียง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดคอมพิวเตอร์นี้กันนะ ว่าคอมพิวเตอร์นี้นะคะก็จะให้เราทำอะไรนะคะทุกคน พอเราเปิดคอมพิวเตอร์มานะก็จะมีข้อความเขียนนะคะ เป็นข้อความเขียนเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคน เนี่ยมันเกี่ยวกับเกมอ่ะ อันนี้ให้เราทำอะไร อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกนะ ว่าเรานี่จะทำอะไร ก็มีคิวนะคะแล้วก็มีวิ่ง เดี๋ยวนะขอกดอันแรกละกันมันง่ายที่สุดแล้วนะคะ ให้กดให้ตรงนะน่ะผ่านละ ต่อไปเราก็ เอาเหมือนเดิมนะมันจะได้ผ่านง่ายๆนี่กดให้ตรงเส้นนะเรียบร้อยค่ะผ่านแล้ว อันนี้เราก็ไปหาคอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงค่ะเป็นเครื่องที่3ถ้าเราผ่านทั้ง3เครื่องนี่น่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้ <laughs> แล้วเราก็ไป ต่อกันเลยดีกว่ารู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวๆนี้ ต้องค่อยๆเดินโอ้ยมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆมันมาแล้วต้องอยู่ที่แสง เสียวเว้ยโอ้โห เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง มันมาแล้ว มาอย่างเร็วเลย
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ